สวัสดีครับ Kingthong Motorcycle Classic ก็พาท่านมาพบกับ เครื่องยนต์ ยันมานะครับผม สูบเดียวนะครับผม ก็รุ่น TA 60 หรือว่า 6 แรงม้านะครับผมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับผมได้ซื้อต่อมาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ได้ทำการเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมจำหน่ายนะครับผมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับมาดูรายละเอียดรอบๆกันนะครับ ก็ เป็นของยันมานะครับผมครับ แล้วก็สิ่งที่เสียหายนะครับผมก็คือมือกวงตรงนี้นะครับผม ครับแล้วก็มีแตกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็แต่ว่า น้ำมันยังไม่รั่วนะครับผมใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ที่ล็อกที่เก็บมือกวงก็ยังอยู่ปกตินะครับผม ก๊อกน้ำมันก็โอเคครับผมใช้ได้นะครับ รายละเอียดก็ ตรงนี้นะครับผมน่าจะ บังตรงนี้ก็หายไปนะครับ แล้วก็แต่หม้อกรองอยู่นะครับผมครับ ท่อก็เป็นแบบท่อรุ่นเก่านะครับผมก็ สวยงามนะครับผมครับยังไม่ผุนะครับผมใช้งานได้ สิ่งที่ขาดหายไปนะครับผมก็คือหม้อน้ำพัดลมนะครับผมพัดลมหม้อน้ำนะครับผมก็แตกเสียหายนะครับ ครับ อุปกรณ์ก็ยังอยู่ครบนะครับผม ถ้าเกิดท่านพี่ท่านไหนสนใจที่จะ เอาไปใช้งานนะครับก็ซื้อพัดลมหม้อน้ำมาใส่นะครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับ รายละเอียดนะครับ ก็ ถังน้ำมันนะครับผมลองเปิดดูนะครับ ครับยังใสนะครับด้านในนะครับถังน้ำมันไม่ผุนะครับผมครับใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูหม้อน้ำนะครับผม ครับน้ำยังอยู่นะครับผมน้ำไม่แห้งนะครับผม หม้อน้ำไม่รั่วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเครื่องนี้ครับก็ รายละเอียดรอบนอกก็ โอเคนะครับ แต่ว่าพัดลมหม้อน้ำไม่อยู่นะครับผมก็นี้ต้องหาซื้อไปนะครับต้องหาซื้อใส่นะครับผม ถังน้ำมันไม่รั่วนะครับ หม้อน้ำไม่รั่วนะครับผม ครับรอบเครื่องก็โอเคครับ อันนี้ใช้ปั๊มแบบเก่านะครับผม ครับหัวฉีดก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาเดินเครื่องดูกันนะครับ อันนี้ที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับผมก็ยังอยู่นะครับ ยังใช้งานได้นะครับผม ครับ รอบนอกนะครับถือว่าสวยงามเนาะ ท่านใดที่จะเอาไปใช้สำหรับสูบน้ำนะครับหรือว่า ไปตั้งโชว์หรือว่านำไป ใช้งานเบาๆนะครับได้นะครับ เพราะว่ากำลังม้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม6แรงก็ถือว่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ ถ้าสำหรับในสวนก็ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผมครับใช้น้ำมันตรงนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีใบพัดลมนะครับก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับผมอุปกรณ์ยังครบอยู่นะครับ กับรายละเอียดรอบนอก ครับเดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมว่าหลังจากที่เดินเครื่องสตาร์ทเครื่องแล้วเป็นยังไงนะครับ เรามาชมกันนะครับ นี้ที่เก็บ คันสตาร์ทนะครับผมก็โอเคครับยังอยู่ใช้ได้นะครับ ก็เร่งนิดนึงนะครับผม ก็ ยกวาล์วขึ้นนะครับ ครับพอดีว่าเครื่องไม่ได้ยึดไว้นะครับผมก็ ติดลำบากหน่อย เบรกก่อน ลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ <coughs>